สวัสดี เดี๋ยววันนี้เราจะพากันไปไหน เดี๋ยวฝากติดตามกันด้วยนะ เจอกัน See you. สวัสดี วันนี้ก็มาทำต้มผักกาดดองใส่กระดูกอ่อนนะ ว้าว กระดูกอ่อนต้มก่อน ก็ผักกาดดอง อันนี้คือผักกาดดองที่ล้างแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งก็ต้มผักกาดดอง ก็น่าจะเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะมากินกัน โอเคนะครับ สุกแล้ว ผักกาดต้มผักกาดดอง สุดยอด
ยาก
กินข้าวต่อครับ